สบายดี สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้าๆ เนาะ เช้าของวันพระพี่น้อง ทักทายสบายดี FC บ่ว่าสิเป็นอยู่ลาวและก็อยู่ไทยต่างประเทศ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่ติดตามหรือว่าเข้ามา ผ่านเข้ามาเห็นกันเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันสินดับเนาะ หรือว่าวันพระใหญ่ เดี๋ยว DREAM ก็สิไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะ ไปกับแม่ใหญ่เหลือง ไปกับแม่ใหญ่เหลืองสองคน ก็มื้อนี้ก็ แม่ มื้ออื่นก็ออกใหม่เดือนใช่ไหม เดือน 5 บ่ เดือน เดือนเดียว
ออกใหม่ค่ำ 1 เดือน 5 เดือน 5 ลาว
เดือน 5 ลาวบ่ เรื่องของใส่บาตรก็มีอันนี้พี่น้อง โอ้ จะหล่น ของใส่บาตรมีน้ำ มีส้ม มีขนม มีนมเนาะ แล้วก็มีเงินไปใส่บาตร แล้วก็มีอันนี้เนาะ แล้วสิไป โอ้ย ลืม ติบข้าว ติบข้าว น้องกะ มึงแน่ความใส่ร้ายใส่สองขัน เออ บ่แม่นเนาะ ของแม่ใหญ่เหลืองนำ เพิ่นเป็นมือกล้องเด้ DREAM ก็เลยถือให้เพิ่นเนาะ ไปเด้อพี่น้อง ลืมให้อยู่บ่วะ คือว่าลืมติบข้าวลืมแบบอย่างเนาะ ไปเด้อพี่น้อง เอาบุญนำกันเด้อ อะไรสตางค์เมือแม่ เมือ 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 สกุลจ้ะ ไปเด้อพี่น้อง กับแม่เหลืองหั่นเด้ มือกล้อง แม่เหลืองเพิ่นเป็นหวัดก็เลยให้เพิ่นใส่ผ้าปิดปาก
เมือแม่ เมือ เป็นโรคแหละ
โรคเนี่ย โรคหวัด
โรคหวัด เป็นมาอาทิตย์หนึ่งแหละ
เป็นโควิดจังไงจัง โคโรนา โควิด อู้ หมากงิ้ว ดกแฮงเลย ได้ขนมใส่บาตรนะ มีส้มนำ ส้มดิบ มีเหลือง กำลังสิย่างไป ประมาณ 7 โมงอะตอนเนี้ย 7 โมงเช้าได้เห็นเขาเจ้าลงไปละ ทางโป่งละ ติดก่อน <laughs> ทำอิดว่าสิไปกับแม่ใหญ่อ่อน แล้วเพิ่นเปลี่ยนใจว่าบ่ไป ก็เลยไปกับแม่ใหญ่เหลือง ป้าด พี่น้อง บักงิ้วนะ บักงิ้วนะ ไม่ดกแท้วะ กำลังย่างไปนะตอนนี้ ที่ทางนั้นก็จะไปย่างไปค่ะ แม่บักงิ้วก็ไม่ดก อุ้ย ดอกหัก ดอกหัก ขาไปก็มีหักมาฝากเลยพี่น้อง <laughs> ดอกหัก ดอกรัก พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดวัดแล้วเนาะ เพราะว่าวัดก็คุ้นเคยดีมาก มาหลายรอบแล้ว วัดป่าเด้
เอาเนาะ
ວັດປ່າປະຖົມມະນາລາ
ວັດປ່າ ວັດປ່າ.
ວັດປ່າປະຖົມມະນາ. ມື້ນີ້ຄືຊິ ພີ່ນ້ອງ ກາຍທາງມານະ ບາງຫັ້ນເຫັນໝາກງິ້ວ ບັດນີ້ເຫັນໝາກມ່ວງເນາະ. ປ້າດ ແມ່ ໝາກມ່ວງພີ່ວ່າ ກະເສນເນາະແມ່ເນາະ. ເລີ່ມເປັນໝາກແລ້ວ ໝາກມ່ວງດົກແລ້ວປີນີ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງດີມດອກພີ່ນ້ອງ ຂອງເຂົາເຈົ້າ ກາຍລົງມາ ພໍດີ ພໍດີກິນກັບແຈ່ວ ມັນເຫຼືອງໄປແລ້ວເນາະ. ວັດປ່າປະຖົມມະນາລາມເດ້ ເຂົາເຈົ້າກຳລັງໄປ ອິວ ບາດນີ້ມີສອງວັດເນາະ ບາງຄົນສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າແຖວບ້ານເໜືອ ເຂົາເຈົ້າກໍໄປວັດຫາຍໂສກ ວັດເໜືອເນາະ ດີມຢູ່ບ້ານໃຕ້ກະມາບ້ານໃຕ້ ວັດໃຕ້ກະມາວັດໃຕ້ນະຈ໊ະ. ນີ້ປະມານນີ້ ໄດ້ຫໍກອງກັນແລ້ວແຫຼະເນາະ ກອງຢູ່ເທິງ. ແມ່ຄ້າຂາຍນ້ຳຫວານເດີພີ່ນ້ອງ.
ອັນນັ້ນ ມີບໍ່ເນາະ ໃບພັນເນາະ.
ກຳລັງຊິບໍ່ມີທອດແລ້ວ ເປັນຂາຍນ້ຳຫວານ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີພຸ້ນແຫຼະ.
ນ້ຳຫວານ. ສ່ອງບຸນ ບ້ານໂພນຊາຍ ນະຄອນໄກສອນ. ກົກເຊືອກບ້ານໂພນຊາຍ ນະຄອນໄກສອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ໄດ້ ໃຫ້ແມ່ເຮົາໄດ້ກັນທີ 5 ອີແມ່ໄດ້ກັນທີ 7 ກັນທີ 5 ສຸສະກະ ສຸສຸສະກະ. ຕອນນີ້ກ່າວເຖິງຕາພາມເຖົ້າ ສຸສະໂກມີໂຊກ ລູລາບໄດ້ເມຍນ້ອຍພາງເພົາ ນາມເມຍນັ້ນອະມິຕະຕາ ລູກສ່ຽວອາຍຸຍັງໜຸ່ມນ້ອຍ ຫຼາຫຼ້າກໍບໍ່ປານ ພໍ່ແມ່ຍໍຍົກໃຫ້ ເປັນເມຍມິງຕາພາມ ກໍເພື່ອແທນເງິນລາທີ່ຈ່າຍກິນໄປແລ້ວ. ຕາພາມໄດ້ເມຍສາວຮັກຍິ່ງ ພານາດນ້ອຍເມືອບ້ານແຫ່ງຕົນ. ກັນນີ້ໃຜຈົກໄດ້ຊົມຊື່ນໂມທະນາ ສາຕາຊ່ວຍແກ້ມເພງດັ່ງຕາພາມເຖົ້າ ເສຍເງິນຮ້ອຍໄດ້ເມຍສາວຂອງຮ່ວມ ມີກຳໄລຖ້ວມລົ້ນ ແນວນີ້ກໍຊື່ນໃຈ.
ຕໍ່ມາກະນາງຄຳສອນທີ່ ເອກະສາພັນກີບອຸທິດໃຫ້ພໍ່ຄູນແມ່ຄຳ ນາງສອນ ສອນໄລ ນີ້ກະ 10,000 ກີບອຸທິດໃຫ້ລູກທີ່ລຸຫຼອດໄປ. ຕໍ່ມາ
ຕອນນີ້ຈ້າ ມັນກະກຳລັງອ່ານຊື່ຄົນທີ່ບໍລິຈາກເນາະ ບາງຄົນກະອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ບາງຄົນກະອຸທິດໃຫ້ພໍ່ແມ່ທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວເນາະ ທີ່ເສຍຊີວິດໄປແລ້ວ.
5,000 ກີບອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต เตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ตอนนี้ ผู้ชายใส่ก่อนเนาะพี่น้อง
เตชีวิตังยาวะ
ผู้ชายใส่ก่อนแล้วก็ ผู้หญิงใส่ตามหลัง
มิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณัง
ใส่ตามลำดับเนาะ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หญิงใส่ เด็กน้อยใส่ตามหลัง
ชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม
ເຊິ່ງວ່າບາດນະມີຫ້າບາດ ເທິງບາດສະຫວັນ ພະອັນນະມີຈີເນາະ ແລ້ວກໍບາດສະຫວັນອີກບາດໜຶ່ງ. ບາດສະຫວັນນະ ເຮົາໃສ່ນ້ຳ ໃສ່ດອກໄມ້ ໃສ່ເງິນເນາະ.
ເນາະ
ແລ້ວກະຜູ້ເຖົ້າຝ່າຍຍິງກຳລັງເລີ່ມມາໃສ່. ຕາມລຳດັບ.
ກຳລັງໃສ່ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຄົນຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນເປັນວັນພະໃຫຍ່ເນາະ ມັນເປັນວັນສິນດັບ ກະມັນຖືກກັບວັນເສົາວັນທິດນີ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າພັກວຽກພັກງານເນາະ ກະເລີຍຄົນກະຊິຫຼາຍໆແດ່ ຖ້າຖືກວັນແບບວັນຈັນຫາວັນສຸກເນາະ ວັນລາຊະການ ບາງຄົນເຂົາເຈົ້າຄາວຽກຄາງານ ນັກຮຽນ ອັນນີ້ນັກຮຽນກະພັກເນາະ ຢຸດຮຽນນະ ເສົາອາທິດ. ຕໍ່ແຖວ ຊິລະມີເລື່ອງມາ ມີເລື່ອງເພິ່ນໃສ່ຜ້າປິດປາກ ເພິ່ນເປັນຫວັດປະມານ 3-4 ມື້ແລ້ວ ເພິ່ນເປັນຫວັດ. ໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງໄປໃສ່ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິເພິ່ນຈັບກ້ອງ <laughs> ໂອ້ຍ ກ້ອງໃສ່ກ່ອນ. ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງກຳລັງໃສ່ຢູ່. ແມ່ໃຫຍ່ເຫຼືອງແລ້ວເລີຍເດ້ ໄວເດ້ ວັດ ດີມຊິຖ້າໃສ່ພ້ອມສະຕິມ ຖ້າໃສ່ພ້ອມສະຕິມ ຄົນທາງຫຼັງກໍເຂົາເຈົ້າທັນລະໃສ່ກັນ.
ເນາະ ຕໍ່ມາຄືນາງແມ່ ແມ່ເພັດ ແມ່ເພັດນີ້ກໍ 20,000 ກີບເນາະ 10,000 ກີບ ອຸທິດໃຫ້ພໍ່ປ້າ 50,000 ກີບ ອຸທິດໃຫ້ເຈົ້າກຳນາຍເວນເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ງໍໄວ້ມາງໍ.
ຂໍຖ່າຍເດີ ເຈົ້າທ່ານ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນບໍລິເວນວັດເນາະພີ່ນ້ອງ ວັດປ່ານີ້ແຫຼະ ວັດປ່າປະພົມມະນາ ຊິເປັນບ່ອນພະເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນສົມໂພດພະຕອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ກວ້າງຢູ່ເນາະ ວັດປ່າ. ເມື່ອກ່ອນນະມັນເປັນປ່າໝົດເນາະແມ່ເນາະ. ເມື່ອກ່ອນເປັນປ່າໝົດ. ນີ້ບ່ອນທີ່ດິນຂຶ້ນໄປໃສ່ ແມ່ກໍຈະເອີ້ນວ່າໄດ້ເກາະ ອັນນີ້ນະ
ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າອັນຫໍແຈກ
ຫໍແຈກຫວາ? ກຸຕິກໍຕ່າງຫາກຫວາ?
ກຸຕິ
ທາງລຸ່ມກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຖ້າໃສ່ບາດ. ອັນນີ້ກຸຕິຫຼັງເກົ່າເນາະ ບ່ອນທີ່ເພິ່ນຍາຄູນອນ ກຸຕິນະ ບ່ອນນອນຫວາ?
ບ່ອນເພິ່ນ ເຂົາອັນນີ້ບ່ອນສັນເຂົາ ບ່ອນເຂົາເຈົ້າມາເພນມາຈັ່ງຫັ້ນ ມັນຫໍແຈກ.
ອັນນີ້ກໍຫໍກອງ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ຫໍກອງທີ່ວ່າອັນງານບຸນສະຫຼອງຫໍກອງວ່າຫັ້ນເນາະ ກອງເພິ່ນເອົາຂຶ້ນແລ້ວ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ດີມກະໃສ່ບາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເລີຍເນາະ.
ເລາະ ພີ່ນ້ອງ ຄຶກໆຄັກໆຢູ່
ມີເລື່ອງເປັນຫວັດແຮງ ບໍ່ແມ່ນເປັນໂຄວິດແລ້ວ ໂຄໂຣນາ
ເປັນໜັກແລ້ວຫວັດ
ເປັນຫວັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ດີມກະພະຍາຍາມຢູ່ຫ່າງໆເພິ່ນເນາະ ຈັ່ງໃດຊິຕິດຕົວຊັ້ນ <laughs> ຖ້າຕິດແລ້ວມັນຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ດຽວຊິຖ້າຢາດນ້ຳກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງ ຂະນະນີ້ກະໃສ່ບາດຢາດນ້ຳເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວກຳລັງຊິລ້າງເມືອແລ້ວ.
ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອແລ້ວ.
ແມ່ມາໃສ່ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ ເອົາກັບ ເອົາທີ່ເຂົາມາໃສ່ນີ້ກໍໄດ້. ເມືອເລີຍເດີບັດທີນີ້ ໃສ່ບາດແລ້ວ ເພິ່ນກໍກຳລັງລ້າງເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນມາລົງມາແຕ່ພຸ້ນ ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເມືອເນາະ.
ກັບບ້ານເດີ ເມືອບ້ານແລ້ວ.
ເມືອບ້ານວ່າຄືມາແຕ່ວັດອື່ນ ວ່າຄືມາແຕ່ວັດອື່ນ ເມືອບ້ານເມືອເຮືອນນັ້ນແຫຼະ. ເມືອເຮືອນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ປະມານ 8 ໂມງປາຍ ເຂົ້າ 9 ໂມງ. ໝາກງິ້ວນະ ສະອອນແຕ່ໝາກງິ້ວນະ ທາງຫຼັງນະ.
ເມືອເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ກໍໄປວັນພະໃຫຍ່ ເອົາບຸນນຳກັນໝົດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ. ມື້ອື່ນກໍເປັນເດືອນ 5 ນະແມ່ ເດືອນ 5 ລາວ ໃກ້ຊິຮອດສົງການອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ປີໃໝ່ສົງການປີນີ້ ປີທີ່ແລ້ວກໍແບບມີໂຄວິດເນາະ ປີນີ້ກໍມີໂຄວິດອີກ ຄືຊິແມ່ນ. ແລະ ໄປເຮືອນຢູ່ມື້ນີ້ນະ ເຮືອນຢູ່ ໄປແລ້ວ ພາກັນມາເອົານະເດີ. ໄປຄາວດຽວດອກ. ພີ່ນ້ອງ ອັນ ລາວວ່າກໍສະແຫຼະວ່າໃສ່ເພິ່ນພາມາເອົາກະຖາງນ້ຳກ້ອນ. ຕອນນີ້ກໍມາແຕ່ວັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ວັນສິນດັບຫັ້ນແຫຼະ. ບັນຍາກາດກໍແບບຕອນເຊົ້າຄືວ່າບໍ່ລົມເນາະແມ່ເນາະ. ພັດມາພັດລົມໆ. ມີພີ່ນ້ອງຖາມນ້ຳໜັກດິນເທົ່າໃດ ປະມານ 45 ລວງສູງປະມານແມັດ 63 64.
ຍາຍເລື່ອງອັນ ມັນຈະເລື່ອງແອວຂຶ້ນນະພີ່ນ້ອງ 32 ຫັ້ນນະ.
ວ່າຫັ້ນໃຊ່ໄໝ? ແອວຈະ
20 ອັນເທົ່າໃດ 28 ບໍ່ ຫຼື 26 ນະ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກະເອົາບຸນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງທຸກ <laughs> FC ໝົດສູ່ທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິທຳເພື່ອນໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ບໍ່ເຮັດກໍໄປໄດ້ວ່າຈ້ະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍວັນພະໃຫຍ່ເນາະ ຖ້າມັກກໍຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈດີມາເດີເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນປະເພນີລາວເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ວັນສິນວັນພະກໍໄປໃສ່ບາດຢາດນ້ຳເນາະ ຍັງຄົງສືບຕໍ່ ແລະກໍຮັກສາເສີມຂະຫຍາຍຕໍ່ໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຢູ່ກັບລູກກັບຫຼານຕະຫຼອດໄປເນາະ ປະເພນີແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ ສະບາຍດີ.